สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ บ่าวต้นสิมาพาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยเอาหมาก หมากถั่วนะครับ ใส่ปุ๋ยแบบใด ใส่จั่งใดมันจั่งสิได้ผลประโยชน์ หมากถั่วจั่งสิได้กินพืชมากที่สุดนะครับเด้อ ก่อนอื่นผมจะพามาเบิ่งก่อนนะครับ มาเบิ่งสูตรปุ๋ยที่ผมสิใส่ นี่คือสูตรเสมอ 15 ตรากระต่ายนะครับ ที่ผมบอกพี่น้องไป เป็นสูตรที่ผมใส่อยู่สูตรเดียวนะครับ เพราะว่าดินของผมมันก็พอได้นะครับ มีแร่ธาตุเพียงพอ ผมก็เลยบ่จำเป็นต้องใส่หลายสูตรนะครับ ส่วนพี่น้องทางอื่นดินบ่ได้ เขาก็อาจจะใส่หลายสูตรนะครับ ก็บ่ว่ากัน เพราะว่าสภาพดินมันเสื่อมนะครับ ก็จำเป็นต้องเพิ่มแร่ธาตุ เพิ่มปุ๋ยเข้าไปนะครับ สำหรับดินที่บ่เสื่อมผมก็ใส่สูตรเดียวนะครับเด้อ ส่วนทางพี้ก็เป็น เอิ้นกันว่าคลังยานะครับเด้อ <laughs> นี่คือยานะครับ ที่ผมใส่ฉีดให้กับหมากถั่ว หมากพริก หมากเขือ พืชผักในสวนของผมนะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ บางโตนะครับ ใส่หมดแล้วผมก็บ่ได้เก็บซองไว้นะครับ ก็ถิ่มไปเลยก็มีนะครับ คาร์โบซัลแฟนกับโปรวาโด หรือว่าอิมิดาคลอพริด อันนั้นก็หมดแล้วครับ ผมก็ซองก็ถิ่มไปแล้วนะครับ ครับ ถมดินถิ่มครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นของที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ มีทั้งยาหนอนนะครับ มีทั้งยาหนอน ยาปราบเพลี้ย เพลี้ยดำ เพลี้ย บ่ว่าสิเป็นเพลี้ยไฟ เพลี้ยทั่วๆ ไปนะครับ พวกแมลงต่างๆ ที่มารบกวนนะครับ ตามผมบอกพี่น้องไป ใส่หลายซื่อนะครับ ใส่หลายสามัญครับพี่น้อง สลับฉีดกันไปนะครับ บ่ได้ว่ามีแต่ตัวเดียวครับ ส่วนตัวนี้เป็นยายืดนะครับ ยืดให้หมากถั่ว หมากมันใหญ่ หมากมันยาวครับ ให้หมากมันตรงครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสารกำจัดเพลี้ยกำจัดแมงพร้อมยาเสริมนะครับ รวมไปถึงยายืดให้หมากถั่วมันยาวนะครับ รวมมาถึงฮอร์โมนครับ ฮอร์โมนตัวนี้ผมก็ใส่อยู่ตัวเดียวนะครับ ใส่ของพ่อใหญ่สำริดนะครับ เพนตาโกนะครับเด้อ ก่อนหน้านี้ก็ใส่ของฟาสโก บุญมาพันดวง อันนั้นหมดไปแล้วนะครับ การมาใส่ตัวนี้ก็ดีคือกันหมดนั่นแหละครับ ก็ดี สูตรที่หมักใส่เองก็ดีนะครับ แต่หาลางเทื่อเวียกหลายงานหลายก็บ่มีเวลานะครับ ก็ต้องพึ่งพาอาศัยของสำเร็จรูปคือกันกับพี่น้องนั่นแหละครับ แต่หากมีเวลานะครับ พี่น้องมีเวลาก็หมักเองก็ดีคือกันนะครับ เพื่อที่เฮาสิบ่ต้องซื้อนะครับ ประหยัดเงินประหยัดงบครับพี่น้อง บาดทีนี้หันมาเข้าเรื่องของมื้อนี้ครับ ผมสิมาใส่ปุ๋ยเร่งหมาก ให้หมากมันใหญ่ ให้หมากมันงาม มันอวบ ให้มันได้ขนาดนะครับ ด้วยปุ๋ยสูตร 15 15 15 ปุ๋ยเสมอ ตรากระต่ายนะครับ สิมาใส่ปุ๋ย ใส่แบบใด หมากถั่วเฮา พืชของเฮามันจั่งสิได้กินปุ๋ยทุกเม็ด ปุ๋ยเฮาจั่งสิบ่เสียนะครับ ปุ๋ยเฮาจั่งสิบ่หายไปกับน้ำฝนนะครับ ให้หมากถั่วเฮามันได้กินทุกเม็ดเด้อครับเด้อ เพราะว่าปุ๋ยซุมื้อราคามันก็แพงนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาใส่ลงดินแล้ว เฮาต้องคุ้มค่ากับเงินที่เฮาซื้อนะครับ หมากถั่วของเฮา พืชของเฮาต้องได้กินทุกเม็ดเด้อครับเด้อ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องมีวิธีการใส่นะครับ วิธีการใส่ ว่าใส่จั่งใด มันจั่งสิได้กินทุกเม็ดครับ พี่น้องผู้ลางคนก็อาจสิว่า โอ้ย ใส่จั่งใดก็ได้ ให้แต่ว่ามันลงดิน มันก็มีผลประโยชน์ มันก็ได้กินอยู่หั่นละ เพิ่นว่าซั่นนะครับ มันก็แม่นอยู่นะครับ แต่ว่าใส่แบบใดล่ะครับ มันจั่งสิได้กินทุกเม็ด โดยเฉพาะใส่ไปแล้ว ฝนมันตกนะครับ อันนี้เว้าถึงเรื่องว่าพี่น้องสิใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ ใส่แบบลงดินเลยนะครับ บ่ได้ใส่มาทางสายน้ำหยด บ่ได้ละลายน้ำนะครับ ใส่ปุ๋ยเม็ด ถ้าแม่นว่าเฮายกคูแบบนี้นะครับ เฮายกคูขึ้นมานี่ เฮาจะใส่จั่งใดนะครับ ถ้าเฮาโรยเลย เฮาโหยโหย หว่านเอาเลยนี่ ถ้าแม่นฝนตกลงมานี่ มันก็บ่ได้กินซุเม็ดแหล้วครับ มันก็สิไหลลง ไหลลงจากคู ไหลไปทั่ว หญ้าสิได้กินพร้อมนะครับ แทนที่ว่าบักถั่ว หรือว่าพืชผักของเฮามันสิได้กินทุกเม็ดนะครับ มันก็บ่ได้กินซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับ ว่าวิธีการใส่ ใส่จั่งใดนะครับ พี่น้อง มันจั่งสิได้กินนำ บักถั่วจั่งสิได้กินซุเม็ดนะครับ ปุ๋ยเฮาจั่งบ่เสียหาย เฮาจั่งสิบ่ได้เสียเงินเปล่าประโยชน์นะครับ วิธีการใส่นะครับ เฮาใส่ระหว่างกลางนะครับเด้อพี่น้อง ระหว่างกลางของกอบักถั่วนะครับ นี่คือวิธีนี้นะครับ วิธีที่ว่าใส่แล้ว หมากถั่วหรือว่าพืชผักของเฮามันได้กินซุเม็ดนะครับ พี่น้องก็ใช้เสียม ใช้ไม้ ใช้พวกอีหยังน้อยๆ ที่พี่น้องมีนะครับ มาขุดเป็นหลุมจักหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป หนึ่งช้อนนะครับ หนึ่งบ่วง บักถั่วใหญ่เด้ครับนี่ บักถั่วใหญ่แล้วนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ อย่าไปใส่รอบกอ อย่าไปใส่หม่องกอมันเลยเด้อครับ ถ้าไปใส่หม่องกอหม่องต้นมัน บักถั่วเฮาก็มีสิทธิ์ที่สิตายได้นะครับ ให้ใส่ระหว่างกลาง กึ่งกลางแบบนี้นะครับ บ่ต้องย้านว่าบักถั่วมันบ่ได้กินครับพี่น้องนะครับ จกลงไปน่ะก็เห็นฮากแล้วครับ มันได้กินครับพี่น้อง แล้วฝนเฮาใส่ปุ๊บ ฝนตกมา มันก็บ่ไปไสนะครับ ปุ๋ยมันก็สิละลาย ซึมลงดินอยู่หั่นนะครับ รับรองว่าหมากถั่วรวมไปถึงพืชผักต่างๆ นี่ที่เฮาใส่ มันได้กินครับ ได้กินทุกเม็ด คุ้มค่าเงินที่เฮาซื้อนะครับ อาจจะเสียเวลาจักหน่อยนะครับ แต่มันก็คุ้ม แล้วหมากถั่วก็งามนะครับ เพราะว่าปุ๋ยมันสิซึมลงดินทุกเม็ดนะครับ อันนี้คือวิธีที่ถูกวิธีที่สุด และพืชได้กินปุ๋ยทุกเม็ดนะครับ คือวิธีนี้ครับพี่น้อง ส่วนวิธีอื่น วิธีหว่านล่ะ ได้บ่ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าแม่นว่าเฮาหว่านลงไปแล้ว ผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมง หรือว่าเฮาใส่ตอนเช้าหรือตอนกลางเว็น ตอนแลงมาฝนตกนะครับ พอฝนตกลงมา มันก็จะมาชะล้างปุ๋ยของเฮา มันจะมีละลายซึมลงดินแหน่อยู่ แต่ว่าก็บ่หมดทุกเม็ดนะครับ มันก็สิไหลลงจากคูนะครับ ไหลลงไปข้างล่าง แทนที่บักถั่วสิได้กินหมดทุกเม็ด กลับกลายเป็นว่าหญ้าก็สิได้กินนำนะครับ วิธีการนี้ ถึงแม้ว่ามันสิสะดวกรวดเร็ว แต่ว่าผมก็บ่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันบ่ได้กินทุกเม็ดนะครับ ถั่วเฮาบ่ได้กินทุกเม็ด โดยเฉพาะใส่ไปแล้วฝนตกนะครับ ฝนตก แน่นอนครับ ไหลลงหมดครับพี่น้อง ซึมลงดินก็บ่ปานใดนะครับ วิธีนี้บ่แนะนำเลยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน เบิ่งแล้วพี่น้องที่เข้ามาใหม่ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ